ในวันนี้จะมีการมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่ผ่านการเข้าทดสอบสมรรถนะทางคณิตศาสตร์ ขอเรียนเชิญประธานในพิธี ขึ้นมอบเกียรติบัตรในครั้งนี้ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กชายซีไนท์สันเพชรค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ ขอสักครู่นะคะซีไนท์ขอเรียนเชิญคุณแม่ของซีไนท์ค่ะ ขึ้นถ่ายรูปกับน้องด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ ในระดับพิเศษในระดับที่ 11 นะคะ เป็นข้อสอบในระดับชั้นป .1 และป .2 แต่ว่าเด็กๆของศูนย์การเรียนของเราสามารถทำข้อสอบได้ผ่านกันหมดเลยค่ะลำดับต่อไปค่ะ เด็กชายรอชาสมนึกค่ะ ลำดับที่ 3 ค่ะ เด็กชายพรพิพัฒน์อุดมผลค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับที่ 4 ค่ะ เด็กหญิงฮานีนชัยมงคลค่ะ ลำดับที่ 5 ค่ะ เด็กหญิงซิรินเด่นทองค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ มองก็ยิ้มสวยๆได้เลยนะคะ ลำดับที่ 6 ค่ะ เด็กหญิงฮันนาวงศรธรรมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ มองกล้องยิ้มสวยๆได้เลยค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เป็นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ คนที่ 1 ค่ะ เด็กชายดาเนียนชัยมานิตค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับที่ 2 ค่ะ เด็กหญิงปัณณวาอาดัมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ยิ้มสวยๆได้เลยนะคะ ลำดับที่ 3 ค่ะ เด็กหญิงฮันวาวงศรธรรมค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เด็กชายปากิตวันทาค่ะ ยิ้มหล่อๆได้เลยนะคะ และคนสุดท้ายค่ะ เด็กชายธีรพัฒน์อุสมานค่ะ ได้ทำคะแนนเต็ม 100% ค่ะ ซึ่งทางสุเคนไทยแลนด์นะคะ ได้มอบเหรียญทองให้ด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ยิ้มหล่อๆได้เลยค่ะ ค่ะยาซากัลลอฮุคอยรอนสกนรงค์รัศมีนะคะ ประธานในพิธีในวันนี้ค่ะ มาเฮคะคุณแม่อย่าเพิ่งลงจากเวทีค่ะ ได้เหรียญแล้วครูมุกขออนุญาตสอบถามความรู้สึกของ ขออนุญาตสอบถามความรู้สึกของมาเฮในการที่ได้รับเหรียญทองในครั้งนี้หน่อยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ รู้สึกดีใจที่ได้เหรียญครับ และก็ถ้ามีโอกาสได้ไปอีกจะไปเอาเหรียญอีกครับ
อินชาอัลลอฮ์นะคะ เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าค่ะ ในปีนี้เป็นการลองส่งเด็กๆไป 12 คนนะคะ อินชาอัลลอฮ์ปีหน้าคุณครูและผู้บริหารคิดว่าจะพานักเรียนไปเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะความรู้สึกของมาฮิดและต่อไปอยากสอบถามความรู้สึกของคุณแม่หน่อยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ เป็นปกติที่ลูกได้รางวัลมาคุณแม่ก็ต้องรู้สึกดีใจนะคะ แต่ที่สุดแล้วก็ขอชุกรต่ออัลเลาะห์นะคะ ที่ประทานความสำเร็จให้กับน้อง แล้วก็ขอขอบคุณคณะครูโรงเรียนอนุบาลบ้านสวนหมากนะคะ ที่ดูแลอบรมสั่งสอนน้องเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะยาซากิลลาฮ์คอยรอนค่ะคุณแม่ ขอเสียงปรบมือให้กับมาให้อีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ